ชายบอกให้แม่มาหน่อย
ก็คือแบบมานั่งเล่นมาเที่ยวได้อะไรเงี้ยอ่า
จะเกี่ยวดองกันแล้วใช่ไหมเราก็ไป
สาเหตุที่เขามาก็เป็นเพราะว่าเขาก็คบกับเด็กอายุสิบสี่
อุ้ยตายใครใคร
ค่ะ เป็นเพื่อนของบอลค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนใครคบ
เนี่ยค่ะแม่ค่ะ
ไม่อ่ะไม่ไม่จริง
แม่คบแต่เด็กอายุสิบสี่อุ้ยตายเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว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 นี่เรากำลังคุยลูกของแม่อายุสิบห้า
ค่ะ
ไปมีอะไรกับบ้านของคุณคือเด็กอายุสิบแปด
ค่ะ
เรากำลังหาทางออกให้คุณอยู่ว่ายังไงแต่คุณบอกว่าแม่เองเนี่ยก็ไปคบกับเด็กอายุสิบสี่แถวบ้าน
ใช่ค่ะเพื่อนบอลค่ะ
ไม่เลยไม่จริงเลย
เพื่อนบอลอุ้ยตาย
ไม่จริงเลยอ่ะ
แถวบ้านยืนยันได้หมดเลย
ไม่จริงเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องต่อเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมีเรื่องต่อเรื่องอะไรจะตบจะตบกันอีกหรือยังไงใจเย็นนะไม่ตบนะไม่ตบนะ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ตบไม่ตบ หมิ่นหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยมันทำให้เสื่อมเสีย
ไหนทีมงานบอกเรื่องนี้เบาๆพี่
ทำให้เสียหาย
ทีมงานบอกพี่เรื่องนี้เบาๆไม่มีอะไรหรอกต้องแก้ลำนะสิบสี่นะ
จ้ะ
ไม่นิยมกินเด็กนะ
จ้ะไม่ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะ ถ้าสิบสี่นี่ย้อนน้อยกว่าลูกอีกนะไม่มีนะ
จ้ะ
อ่าโอเคอ่ะต่อฮะ
เพื่อนบอลนะมีอยู่สามคนที่มาอยู่ที่บ้านหนูนะคะ
อืม
เป็นเป็นสามีของคนโตคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นสามีของแนนก็คือบอลแล้วก็มีเด็กอายุสิบสี่อีกคนหนึ่งที่เป็นสามีของแม่เขา